สวัสดีครับผมบอยบีตีนะครับ วันนี้พบกับ การสอนทำกับดักนะครับ โดย
อืม
น้องทีนนะครับ ครับน้องทีนพูดเลยครับ
ครับ ก็การทำกับดักก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับโอเคครับอย่างเช่นนะครับ เรา ทุกคนบางคนหิวนะครับในโลกใหม่ครับ แล้วเราก็ เรา ทำการวางอย่างนี้ อย่างเช่น คนจะเอาออกมาเอาไก่ นะครับ แล้วเขาพื้นเป็นทรายนะครับแล้วเขาสร้างบ้านเป็นทรายนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ อย่าเหยียบนะครับ คุณโฟสคุณโฟสอย่าเหยียบ คุณโฟสครับอย่าเหยียบ อย่างนี้นะครับ อย่างเช่น เรา ไอ้นี่ครับคนออกมารับอย่างนี้ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ คุณโฟสโยนไก่อย่าโดนไอ้นี่นะ ลองครับคุณโฟส อุ้ยไก่โอ้ไก่ฟรีโอ้ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็การทำง่ายๆมากครับ ก็ขอบคุณครับ
อ่าฮะ ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ
ครับ